เนี่ยถ่ายแล้วลงโซเชียล
ใส่อัน เพียบ่ บีของผมบีงอนในตู้ใช่บีเพีย
ลาบขมเป็ดดิ
เออแล้วผมเพียใส่เพียความ
นี่ก็สีเข้าสูตร นี่ไปขอซื้อหมูข้าวเพียครับ
มันก็น้อยเนาะพ่อให้ไปซื้อหมูมาลาบมันไปถามมาเพียแล้วไม่ยายสอง อันไม่ยายสองถามว่าพ้องบ่อยเอาเพียดิ
ว่าสิบ่ไทย
อีพ่อบ่อยเอาเพียพร้อมนะว่า พ่อไปอ้างขนาดเขาถามพ้องบ่อยเอาเพียดิอีพ่อบ่อยเอาเพียพร้อม
สมไรกับบ่แซ่บเลยเนาะ มันสมเลย
สมมันนะ
แม่นบ่
ออกสมจักหน่อยลาบเป็ด
แม่นเนาะ
มันบ่แม่นลาบขมลาบนี่ถ้าลาบเป็นก็ออกสมจักหน่อย
บ่เข้าใส่สมผมใส่หลัง
มันใส่ความหมูเลยแหละ
โอ้ขันสมตัวมันเนี่ยมันค่อยหอมมันค่อยเข้าเคียง
สม
ปล่อยมันเป็นคนเฮ็ด
ใจเย็น
อาวุธออกกำลังกายบ่
เห็นล้างถ้วยทาเมียมันกลืนกลืนอยู่ ล้างถ้วยล้าง
เอาเฮ็ดซุแนวน่ะ
ดีเนาะ
ต่างคนต่างทำงานเนาะ
แม่น ซอยกันได้หมดซุมื้อก็บ่เกี่ยงว่าผู้หญิงผู้ชายเด้ แม่นบ่
เนี่ยคนเหนือเวลาเฮ็ดกินเขาสิซอยกันหมดทั้งผู้หญิงผู้ชาย
เอาอีหลีเนาะกินคือกัน
เบิ่งเลี้ยงบ้านพวกอนวนงามเฮ็ดกินยาวๆข้าวเดียว
ได้กินพร้อมพร้อมพร้อมเนาะ
เออ
ลำลำ
ผู้หญิงผู้ชายเฮ็ดซอยกันยาวยาวยาว
เออ
เออข้าวเดียวก็ได้กินเก็บเรียบร้อย
ตำเองเผ็ดมาก
ไปเบิ่งเวลาเขามีงานเขาก็บ่กินข้าวเหี่ยที่บ้านเขาเลย สิเป็นแขกเป็นผู้เป็นนายมาฮอดปึ๊บ หาข้าวเขาซอยกันยาวๆ กินแล้ว ทั้งผู้ทั้งคุณนายก็เก็บล้างซอยกันงุ้มไว้ตากก็นั่งคุยกัน
อืม
พอมื้อเที่ยงเริ่มไหม้บัดนี้
ว่าเปิดนะมือมุม
ฮะ
เวลากินเมาตายเลยเนี่ย
ไอ้เราป้าบอก
เออเดี๋ยวปลาเมาตาย
ป้าตายรู้ตายหลาย
ใส่
อีหยังอ่ะ ชูรส
ผงนัวผงนัว
เวลาถ่ายคลิปจะใส่ผงนัว
ได้ใส่ตอนเคยนัว
ใส่หมดแล้ว
หอมแล้วคุณนาย
ร้านค้าเขายังใส่ตัก โจกโลด
หอมเนาะวันนี้มีอันทอดใบมะกรูดทอดพริกแห้งนะ โอ้ยมันเนี่ยบู๊เข้ากันเลย พริกมีพริกไทยก็ได้พริกไทยเด้อ พริกไทยทอดเป็นหน่วยนะหน่วยไทยสดเนาะ ทอดเลย เนี่ยพริกไทยนะคนหนึ่ง เนาะ ถุง พญายอ้วนขาย80โอ้ยส่วนเดียวเป็ด ฟัดปุ๊บสามเทียมแหม่กระจกกระจิกโอ้พญายเจ้าขายคือหมดเว้ย
ตัวขายได้หาที่บาทพอได้กินมาที
ใส่เกียร์ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลานะ เกียร์ มันเนี่ยเข้มนะ ที่มึงมันเข้ารถไป
เอาให้พี่เพิ่นซิมพี่แก้ว
เข้ารถ